เพื่อนบอก
อาทิตย์หน้า
หมดเขตอ่ะ หมดเขตที่อาทิตย์หน้าเขาก็ต้องไปแก้ตอน summer พอ summer ปุ๊บก็ต้องเสียตังค์ จะไปทำอะไรอีกเนาะ
เสียตังค์เท่าไหร่ 30 บาท
ฮะ
เสียตังค์ได้
50 บาท50 บาท ลงนั้นนะ50 บาท
ตอนหนึ่งครั้งเหรอครับ
หรือต่อหนึ่งครั้ง
โอ้
ไอ้ ขุดได้ ขุดได้แล้วหนึ่งขุดได้แล้วหนึ่ง
อย่าไปถ่ายเรื่องแบบ
ไม่เปลือง
จริงเหรอ แล้วครูมีอะไรช่วยไหมครับ
ใช่จะดูเขาก็จะเปิดคลิปของพี่
ครูมีอะไรช่วยไหมครับ
ผ่านมีที่บ้าน
มัน
สวัสดีครับ
คนดูพ่อก็ดูแม่ก็ดูก็จะแบบซึมซับซึมซับ
อัน
ใช่ใช่
เมื่อปีที่แล้วเสียไหม
โอ้หินเอามันว่างเหรอว่าง
แม่ไม่เห็นด้วยเลย
ไม่ว่างครับ
พอดูไปแก
เห็นมันเที่ยงครับ
คนนี้ทำดีคนนี้ทำได้อะไรเงี้ยเออแก
มันเที่ยงครับ
ถึงตอนบ่าย
เพื่อนกินข้าวอยู่ครับเลยว่าจะมาช่วย
เริ่มมั่นใจ เริ่มมั่นใจก็คือว่าเริ่มจะ คือต้อง
ตอนที่ผมช่วยครูหลายๆรอบที่แล้วผมน่าจะเอามาให้เซ็น
ขึ้นแล้ว ผมเริ่มจะรู้สึกว่า
ลืมครับ
นั่นแหละ เอามาเซ็นตอนหลังก็ได้วะ
ไม่ใช้เคมีก็ได้
ได้แล้วครับ
ครับ
อืม
ได้จริงเหรอครับผมว่า
ได้อยู่
ตอนแรกเนี่ย
ที่ช่วยเยอะๆนะ
ดินมันจะแข็งมากไม่มี
ฮะ
แล้วขุดยังไงอะทำไงขุดอ่ะ โอ้ตอนแรกขุดลงไปครับ
ไม่ได้มั้ง
ซ่อมคอมเนี่ยตรงห้องซ่อมคอมเครื่องมันเสียนะโอ้เครื่องซ่อมในแผนกก่อนนะ
ครับ
ได้ครับ
ตอนบ่ายว่างก็มาซ่อมเลย
ครับผม
ไปซ่อมตรงนี้เลยมั้ง
ซ่อม
ได้แบบ
แผนกอันนั่นเหรอครับ
อันนั้นให้มันเสร็จก่อนแกยังไม่อยากให้ไปเพราะ มันข้อมูลจะหาย
อ๋ออยากให้ไปทำตอนที่แก เลิกเรียน
เออครับไม่ให้แกทำเสร็จก่อนนี้นะ
ครับ
เอามันเดี๋ยว
เช่นตรงไหนครับ
อันนี้ยังไม่มีสักที่เลยเหรอ
โอ้ไม่ครับ วันนั้นวิ่งเอกสารให้ครู สุกัลยาทั้งวันอะไม่ได้สักลายเซ็นเลย
อืม
วิ่งเป็นชั่วโมงครับ วิ่งไปวิ่งกลับ ขอน้องโฟครับ ไหนเอามาจับดิ
ทำไร
เนาะ
อะไร อย่า
เฮ้ย ถ้าเกิดว่า ตอนที่ช่วยครูหลายๆคนหลายๆรอบนี้ทำมาให้เซ็นนี่ได้หมดเลยนะเนี่ย
อืม
ครับช่วยโคตรเยอะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
นี่วันที่ 11
แล้วก็เอาไปไว้ดูตอน
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้า
40-50
หินตกกี่เทอมนะสองเหรอ
ตกอะไรครับ
ก็แถวนี้นะ
ตกแต่ช่วงหน้าหนาวเนาะ
ใช่
ใช่หน้าหนาวนี่เทอมไหนวะ เทอมสองหรือเปล่าเทอมสองเนาะ เทอมหนึ่งเราผ่าน
ก็ตอนนี้แหละเทอมสองไม่ใช่
เราตกเทอมสอง ผมมาขาดหนักๆช่วงหน้าหนาวเนี่ย
อย่าทำไปปกติแค่จะถ่ายไว้เฉย
เอาไปซ่อมตอนบ้านนี่เลยก็ได้ ไปไล่ดูเครื่องเป็นอะไร
ปากกาไหนครับ
จะ
ซ่อมอันไหนครับ
อยู่ห้องมัน
ครับที่เขาบอกว่าจำนวน2 ชั่วโมงนี้ คือจำนวนยังไงครับ
จำนวนคิดที่เราจะขาดกี่ชั่วโมงนะ มันก็บวกกันไปเรื่อยๆ
อ๋อเข้าแถวหนึ่งครั้งนี้1 ชั่วโมง
มันเขาคิดเป็น วัน มันไม่ถึงชั่วโมงเขาคิดเป็น45
เข้าแถวนั่นเหรอครับ
45 ชั่วโมง ต่อหนึ่งเดือนนะ45 ชั่วโมงเต็ม หินต้องไปดูว่าหินขาดกี่ครั้ง
เราต้องไปดูกับใครครับ
ผมดูแล้วผมขาด18ครับ
18 ชั่วโมง
18 ครั้ง
18 ครั้ง
กี่ชั่วโมงอ่ะ
18นั่นแหละที่เป็นชั่วโมง
แล้วคุณล่ะ
น่าจะ25ไม่ใช่ ไม่รู้
หมด ความหวังนั่งน้ำตารินข้าวปลาไม่
ตอนครูให้ไปเก็บครับผมก็เลยแอบดูนิดนึง
อยู่กับครูอยู่กับพี่นั่นน่ะใช่ไหม
ที่ ผู้หญิงนั่นแหละครับ
ไปขอดูแก ไปเอาไปฟองไปทำกันบ้านก็ได้
ถ้านับ ครูครับถ้านับตรงนี้แบบสมมติติด18 ชั่วโมงแล้วเอาเลขทุกตัวนี้มานับรวมกันแล้วครบ 18ก็หมด
เออใช่
อ๋อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปซ่อมตอนนี้ไหม
ได้ครับ
ตอนบ่ายก็มาซ่อมได้เลยเอา
แล้ว เอาไว้ตอนเรียนกับครูติ้งเสร็จดีกว่า ครับ
ถึงครูไม่อยู่ก็เอาไปขึ้นมาซ่อมเลยนะ
ครับ
ห้องไหนครับ
ห้อง435 436นั่นน่ะ
คอมเครื่องไหนบ้างครับ
หรือว่าเปิดเครื่องเช็คดูครับ
เช็คดู
แล้วก็ถ้าเครื่องไหนมีปัญหาก็จัดการ
เช็คทุกเครื่องเลยใช่ไหมครับ โอเคครับ
ไป
เฮ้ย ไปเถอะ
มีดเหรอวะ ไม่ใช่
เออ
ไป
เออเดี๋ยว โปรเจกต์แรกรดน้ำต้นไม้ก่อนวะ เดี๋ยวผมเอานั่นออกมาให้
แบบ
Hey, bro, I got this mixtape. You trying to give it a listen? Yeah, let me see. The fuck?
มันชอบเหรอ
เดี๋ยวผมเปิด พูดอะไร โอลงไปข้างนอกเหรอ
เข้าไปเข้าไปถ่าย
No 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 โอ้ยเฮ้ย
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องแมทจะไปทำเลย อัดคลิปวิดีโอเนี่ยโคตรเปลืองแบตเลย แต่แม่งกินพื้นที่เยอะด้วย
เฮ้ย
ถ้ายิ่งขับชัดอ่ะ
เฮ้ย นี่ก็ตามติดชีวิตเขานะครับว่า
ทำท่า
โอ้ย วันวันนี้เขาทำอะไรแล้ว มืดมากไอ้ เย้ยมันถ่ายนี่
เปิดจะเปิดน้ำมาโต๊ะ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเยี่ยเลยเว้ย เฮ้ย กูเห็นนะเนี่ยกูเห็น
คนได้ไม่ได้เพราะชีวิตมันอยู่ยากถ้าเรากดคนพอร่วมกันไม่ได้ จริงแบบนี้ผมไม่ด้วยเฮ้ย บอยพอ เฮ้ย
มั่วแล้ว